วันศุกร์นะครับก็เป็นตามนโยบายของท่านนายกนะฮะตาม นโยบายของท่านออกกำลังกายนะครับ ทุกๆวันพุธนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวนะครับเห็นกล้องกันนะครับนั่งด่วนครับ มี เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนนะครับ ก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ส่วนพิธีกรตอนนี้ก็ออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะขอไปลงคลิปเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์งานของ ส่วนงานของเราแล้วก็งานของช่อง channel นะฮะYouTube ของคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมนะครับวันนี้นะครับมีตากล้องนะครับ จ้างมาราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะมาช่วยงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขอ ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเลี้ยงขนม 5 บาทนะฮะ เดี๋ยวก็จะให้น้องเขาบันทึกภาพนะฮะไปนะฮะหรือว่าจะเอ๊ะหรือว่าเราจะบันทึกเองนะฮะขอบคุณมากนะครับ นะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยครับเจ๊หน่อยครับเจ๊หน่อยนะฮะไม่ธรรมดาครับนิติกรนะครับคนนี้ พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบนะฮะพี่เจี๊ยบนะฮะ นี่คือเป็นโยคะนะฮะโยคะเขาเรียกว่าโยคะลดพุงนะครับ ดูสิครับไอ้ไทเก๊กไทเก๊กพูดผิดนะเอามาแล้วแก้วมองกล้องนะมองกล้องหน่อยครับ ดูสิครับนางทำมาแค่5 วินาทีลด พุงลงไป2 นิ้วนะ ลดจริงๆนะครับ ไม่รู้พี่ซิมหัวเราะอะไรก็ไม่รู้นะไม่มีสมาธิในการฝึกโยคะโยคะอะไรเลยนะฮะนี่นะฮะตัวจริงนะฮะตัวจริงนักศึกษานะครับ แต่แพ้ ตัวจริงอีกคนนะครับ ก็คือเล่นโยคะทุกวันหน้าก็จะได้แบบนี้นะฮะเล่นไม่ทุกวันหน้าก็จะขี้เหร่แบบนี้นะฮะเนี่ยจะขี้เหร่แบบนี้นะฮะ ก็จะขี้เหร่แบบนี้ฮะ อันนี้คุณแม่นะฮะโลโก้เขาเรียกว่า อุ้ยอันนี้คุณมาพูดภาษาที่ โอ้ภาษาญี่ปุ่นนะ ทุกท่านนะครับ อันนี้นะครูซิมนะ ตอนนี้ก็จะเร่งจังหวะใช่ไหมครับโยคะจะเร่งจังหวะนะฮะ หัวหน้าศักดิ์นะครับ นะฮะ
ค่ะจะพูดอะไรเจ้าของก็คือไปนี่
ดูสิฮะดูสิฮะเอ้ย เล่นโยคะทุกวัน
ส้มเขียวค่ะส้มเขียว
ได้ผัวเจ้าผัวนายครับ ได้ผัวเป็นครูฮะ ดูครับพี่ศักดิ์นะฮะโอ้โห คนที่อยาก ดูสังเกตช่วงบั้นเอวลงไปนะฮะพี่ศักดิ์เนี่ยแข็งมากเนาะ ดูอันนี้นะฮะดูนี่คอแข็งมากนะอันนี้ คุณนายทหารนะ จะดูสังเกตแตกต่างไปได้นะ
ตรงนี้ทหารบกเนี่ยนะ
สาวๆอันนี้ไม่วิจารณ์นะครับ จะให้เพื่อนๆในช่องช่อง YouTube เราวิจารณ์เองนะความแตกต่างระหว่างสองวัยนะฮะที่ <laughs> เป็นจะสร้างเนาะ เอาอย่างกันเลยเนาะ มาดูความแตกต่างระหว่างสองวัยอีกนะฮะอันนี้ก็ น้องพลอยนะฮะหัวหน้าทีมนะครับเดี๋ยวจะ ถ้าเป็นการเร่งจังหวะหน่อยจะฝาก ระเบียบวาทศิลป์ให้นะฮะหลังจากฝึกงานออกไปแล้วนะฮะ สามสาวนะครับ อีกหนึ่งหนุ่มลานะฮะ อันนี้นะฮะท่านประมุขนะฮะท่านประมุขของหน่วยงานนะฮะ ธรรมดาแล้วครับคุณแม่กบสวยอย่างนี้แหละครับ คนที่ออก กำลังกายด้วยไทเก๊กก็จะสวยแบบนี้นะฮะ คนที่ไม่ออกกำลังกายด้วยไทเก๊กก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะฮะ แบบคุณน้ำเต้าทัวชิมนี่นะฮะ นะฮะอันนี้ก็คุณแม่กบนะฮะนะ อันนี้นะครับก็จะคนที่ออกประจำก็จะขี้เหร่แบบนี้นะฮะนี่ดูนะฮะ ขี้เหร่แบบนี้ผู้ชายตัวสูงน่ารักนะฮะคนนี้ เป็นช่างไฟฟ้าของเรานะฮะคนนี้
ขายาวทะลุดินพุ่นเนาะ
ออกทุกวันนะไม่พลาดนะ อันนี้เป็นวิทยากรนะคุณแม่นะ
ยืนหยัดดัดแขนออกไปเลยค่ะ
มีการบอกท่าด้วยนะฮะ
จ้า
ท่านั้นท่านี้นะฮะยืนหยัดดัดแขนนะฮะ อันนี้เรานี่ยืนจับกล้องแล้วปวดแขนนะอันนี้ ยืนจับกล้องแล้วปวดแขนนะ นะฮะ
เอา
นะครับ
ห้า
อันนี้ท่านหัวหน้าสำนักนะครับกับ ท่านปลัดนะครับเจ้าจะหน้าตาดีแบบนี้นะครับถ้าคนจะออกกำลังกายด้วยไทเก๊กเป็นประจำนะครับ นะฮะ ยกเว้นอีหนุ่ยนะฮะ ยกเว้นคนอยู่ใกล้ๆกุกไม้นะ <laughs> คุณแม่หัวเราะนะฮะ นะฮะ มาดูความแตกต่างนะครับความไม่พร้อมนะครับความไม่พร้อมอันนี้ไม่แนะนำนะฮะให้มาออกกำลังกายนะฮะถ้าคุณจะมาใส่กระโปรงกระเปิงมาแบบนี้แต่ว่านางมั่นใจนะฮะ นางมั่นใจนะครับ
ส่งเขียว เปิดเลยส่งเขียว พี่ปูเปิดเลย
นางมั่นใจนะฮะ นางมั่นใจนะไม่เป็นไรนะกล้องหลุดปกติ บ่งบอกถึงชาติภาษาอะไรเนาะพี่น้องเนาะ พะนะ
บอตายแล้ว
นะฮะ นี่นะฮะพูดดีๆนะฮะเราจะแพร่ภาพสดไปทั่วโลกนะฮะงานนี้ นี่นะครับคนสวยนะฮะซึนเสือกับการ เล่นไทเก๊กนะฮะ นี่ นะฮะ
เบิ่งแน่ล่ะ
ทุกๆวันพุธนะฮะหน่วยงานของเรานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวก็จะมาทำออกกำลังกายด้วยไทเก๊กก็จะได้กล้ามหน้าท้องแบบหัวหน้าป้องกันแบบนี้นะฮะ เล่นไปนานๆก็จะ ถ้าเล่นไปนานๆก็จะขี้เหร่แบบนี้นะฮะแบบสองคนนี้นะจะขี้เหร่มากนะ จะขี้เหร่มากนะฮะ ถ้าเล่นไปนานๆหุ่นแบบนี้ก็ไม่อยากแนะนำให้เล่นนะฮะ ต้องไม่เล่นแบบนี้นะฮะ นะครับก็ ทุกๆวันพุธนะฮะคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมก็ขอยุติการบันทึก ภาพเคลื่อนไหวเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้าเนาะ นะฮะ อย่าง
ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
ก็สิมาป่วยข่อยถ่ายวิดีโอซื่อๆเดี๋ยวข่อยไปปัวไหม
รถอบตไปส่งอยู่
เขาบอกกล่องซื้อดอกเดี๋ยวข่อยไปปัวไหม
ศรีนครินทร์ขอนแก่นเลย
เอาดวงไปใส่เนี่ย
ไปปัวแท้ๆ
โอ้ ข่อยถ่ายวิดีโอซื่อก็เดี๋ยวข่อยไปปัวไหม
ออกไปไกลๆ
ถ่ายวิดีโอ คุณน้ำเต้าทัวร์ชิมก็จะมีคนเอาไปปัวนะฮะ แถวอีสานถ้า เอาไปปัวเขาก็เรียกว่าเอาไปโรงพยาบาลนะฮะ เราไม่ได้เป็นอะไรเราไปปัวทำไมอ่ะนะฮะ คนที่เอาไปปัวก็คือจะเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงคนนั้นนะฮะ ดู คิดยังไงนะใส่กระโปรงมาแล้วคิดว่านางสวยแล้ว
มือกระโปรงคือจังหน่อยกันนะว่า
นะครับ ตากล้องเรามาแล้วนะฮะวันนี้ก็ยุติการบันทึกภาพเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่วันพุธหน้านะครับเดี๋ยวงานนี้มีเฮนะฮะเมื่อกี้มีใครมาจุกเอวก็ไม่รู้